อ้าวโอ้
เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ พีพีค่ะ พีสิทธการพงษ์การจนาพรนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับพี่ทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมในงาน grand opening เปิดร้านของน้องพีในวันนี้นะคะ ก็ชื่อร้านนะคะ The Magic Coffee ค่ะ เป็นร้านกาแฟแนวใหม่นะคะ ที่เป็นสไตล์แม่มดค่ะ ออกแนวสี dark ๆนิดหนึ่งนะคะ มีดนตรีฟังนะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องดื่มทุกเมนูนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ ไม่มี Coffee Mate ค่ะ ที่สำคัญทำจากนมหนองโพแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้องพีพีขออนุญาตค่ะ ฝากร้าน The Magic Coffee ไว้นะคะ ท้ายซอยอมรประเวศค่ะ แล้วก็ฝากแม่มดทุกตัวนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะสำหรับบกหนังสือพิมพ์มติการด้วยนะคะ ที่มอบตำแหน่งดีๆให้น้องพีพีนะคะในจังหวัดกาญว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เพชรน้ำหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเปิดร้าน The Magic Coffee แล้วมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ที่ร้านน้องพีพีนะคะ The Magic Coffee ค่ะ บริการเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟค่ะ นมสดนะคะ เครื่องดื่มต่างๆเลยนะคะ อาหารค่ะ อาหารด่วน อาหารจานเดียวนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มหลากหลายชนิดค่ะ ลองมาแล้วกันนะคะ ที่ร้าน The Magic Coffee ค่ะ ท้ายซอยอมรประเวศ แล้วเจอกัน The Magic Coffee กับข้าวอะไรเงี้ยก็มีตอนสัมมนา ถ้าเกิดต้องการสัมมนาอะไรเงี้ยสามารถแจ้งมาได้ล่วงหน้า อย่างเช่นเมื่อเดือนที่แล้วก็มีลูกค้ามาขอค่ะ เราก็จะสัมมนาให้แล้วก็ระบุอาหารอยากได้เป็นอะไรก็จัดให้ได้หมด
สัมมนาที่ไหนครับ
ในร้านนะคะเขาอยากได้เราก็จะปิดช่วงกลางวันให้นิดนึงใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นกรุ๊ปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
ก็ประมาณ สามสิบห้าสิบ คนอะไรเงี้ยสามารถจัดให้ได้ค่ะ
อาหารเป็นพวกแนวไหนบ้างครับ
มีทุกแนวค่ะ ส่วนใหญ่เน้นเป็นอาหารไทยค่ะ สไตล์อาหารไทยๆบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ทานง่ายๆ ค่ะ สบายๆ เพราะว่าคนไทยเรานะคะ จะได้ทำอะไรแบบสะดวกสะดวกด้วยเนาะ ทานอาหารกันอร่อยที่สำคัญคือเน้นอร่อยนะคะ ผงชูรสเนี่ย โดยปกติพื้นฐานบ้านเรากินกันตั้งแต่สมัยก่อนเนิ่นนานมานานแล้ว เราก็ใส่แต่ปริมาณที่ไม่เยอะ แต่พวกเอ่อสารปรุงแต่งอย่างอื่นเนี่ยเราก็พยายามไม่ให้ไม่ไม่ให้กินกัน อย่างเช่นเครื่องดื่มที่บอกไปน้ำตาลทรายไม่มีไม่เชื่อไปดูในครัวได้นะคะ Coffee Mate ไม่มีเลยไปดูในครัวได้ค่ะ รสชาติหวานมันจากนมสดแท้ๆแน่นอนค่ะ เพื่อสุขภาพด้วยเด็กๆกินเมื่อกี้บอกเลยค่ะว่าอร่อยมากค่ะพี่พีพีรับรองว่ามีแคลเซียมสูงทุกแก้ว
ค่ะ
ค่ะ
เมนู
ค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีสีสัน มีเวทมนต์แฟนตาซีใช่ค่ะ
แฟนตาซีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รู้สึกทำอะไรได้แบบตามที่ใจเราปรารถนาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปทำแบบแนวสไตล์ธรรมชาติเนี่ยมันก็ดีเนอะแบบสไตล์แบบนั้นน่ะพี่พีคิดว่ามันมีทางเลือกตรงนั้นค่อนข้างเยอะในจังหวัดกาญแล้วก็ในหลาย ๆ ที่นะคะเราก็เลยอยากที่จะแหวกแนวมาแนวนี้บ้างค่ะก็เป็นแนว
ค่ะ ค่ะ
dark dark โทน dark dark แต่เน้นไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติเพราะว่าแม่มดเนี่ย เอาสิ่งของธรรมชาติในการปรนเปรอปฏิบัติตัวเองดูแลตัวเองเพราะอยู่แต่ในป่าไงคะต้องกินอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเราก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นจุดขายด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกิมมิคลองเข้าไปในร้านยังคะเรามี prop ให้เล่นเยอะค่ะ มีไม้กวาด มีวิวพระจันทร์มีในปราสาทค่ะ ต้องมาลองค่ะที่นี่ The Magic Coffee
ค่ะ อ่า ช่วงนี้เปิดร้านน้องพีพีมีโปรโมชันอะไรไหมคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามา
สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ง่ายๆเลยค่ะไหนๆพี่ก็มายันนี่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะมาติการนะคะ
ค่ะ
แล้วอะไรอีกคะสื่อในวันนี้ค่ะ ป๋า
แล้ว
ข่าว
ป๋า
แล้วเรื่องวงการ
มวลชน
ร้อยเรื่องเมืองกาญค่ะ
อ่า
ที่ไหนคะ
ข่าวมวลชน
ข่าวมวลชนนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนที่มาในวันนี้นะคะเอ่อถ้าเกิดท่านใดนะคะ ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอนะคะ แจ้งเลยค่ะว่ามาจากพี่แทนพี่จอยนะคะป๋านะคะพี่
ต่อ
พี่ต่อนะคะ ร้อยเรื่องเมืองกาญเอ่ยชื่อปุ๊บนะคะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษจัดให้ไปค่ะ
อ่าค่ะ
อ่าไม่ต้องห่วงค่ะ ดูแลพี่ๆพี่ๆคือครอบครัวเราเราก็ดูแลครอบครัวของเราเหมือนกัน
ต้องให้น้องพีพีแนะนำนิดนึงว่าเอ่อตอนเนี้ยพีพีนอกจากจะเปิดร้านกาแฟแล้วเรามีบริการอะไร
ค่ะ อ่าร้านกาแฟเนี่ยเป็นของส่วนของหนูนะคะเป็นเป็นของของหนูเองที่ดูแลตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
กับน้องชายค่ะก็จะมีบริการเนี่ยจริงๆแล้วเราจะแหวกแนวนิดนึงมีกาแฟมีอาหารมีเครื่องดื่มให้หลากหลายชนิดนะคะ
ค่ะ อืม
บรรยากาศมีดนตรีฟังสไตล์มืดๆนิดหนึ่งนะคะผ่อนคลายอารมณ์ได้อีก feel feel หนึ่งเนื่องจากว่าจังหวัดกาญเราเป็นจังหวัดที่ร้อนมากนะคะ
ค่ะ
ลองมาที่นี่ค่ะแล้วคุณจะสัมผัสถึงบรรยากาศหลายๆอย่างและที่สำคัญนะคะวิวสวยตรงที่ว่านั่งในร้านเราสามารถมองเห็นผ้าไหมสวยๆได้นะคะซึ่งได้รับรางวัลพระราชทาน ตรานกยูงของพระราชินีนาถมาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ทั้งหมดสามสีณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีงาน grand opening เร็วๆนี้ น่าจะเป็นเดือนหน้า ถ้ายังไงรบกวนเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะมีการเดินแบบด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นงานของคนไทยเราภูมิปัญญาไทยเราโอท็อประดับ
ค่ะ
ห้า ดาวเลยค่ะค่ะ
แบบไม่ใช่